TOON STORY
วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ น้องการ์ตูนก็มาเที่ยวงานวันเด็กที่ไหน ฟิวเจอร์ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปทำกิจกรรมกันหลายอย่างเลยใช่ไหมลูก ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมลูก ไหนให้เพื่อนดูหน่อย นี่หันมาครับ โอ้โห โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นต่อดีกว่าเนาะ การ์ตูนตอนนี้เราเจอตัวอะไรคะ ปิกาจูไหน นี่นะครับเด็กๆ โอ้ย ปิกาจูยักษ์ ตัวใหญ่มากเลยตูน นี่ครับเด็กๆดูดิ สูงเท่าตึกสองชั้นสามชั้นเนี่ย โหถ่ายรูปไม่ได้เลยคนเยอะมากเลยเนาะ
งั้นไปถ่ายตัวจริง
ไปถ่ายตัวจริงเหรอ มีตัวจริงด้วยเหรอ ไหนพาไปดูสิ ตอนนี้น้องการ์ตูนมาเจอแล้วครับ Pokémon นี่ การ์ตูนมองเห็นไหม มองไม่เห็นเหรอ เห็นแต่หู ตอนนี้น้องการ์ตูนเห็นยัง เห็นแล้วดิป๊าป๊าอุ้มอยู่เนี่ย หนักมากเลยการ์ตูน โอ้โห เออ Pikachu น้องการ์ตูนเจอตัวอะไรคะ <laughs> น่ารักอ่ะ เขาเป็นเหมือนกระป๋องเลยอ่ะตูน เขา เขาเป็นเหมือนตัวกระป๋องสีอ่ะ ถ่ายรูปไหมตูน นี่การ์ตูนรอใครคะรออะไรคะ รอซื้อ wristband ใช่ไหม เป็นร้านแบบว่า นักร้องศิลปินเกาหลี น้องการ์ตูนจะซื้อ wristband นะครับ เหมือนกำไลข้อมือนั่นเอง เอาไหนให้เลือกหนึ่งอย่าง นะครับ ก็จะมีรูปภาพมีศิลปินเกาหลีเพียบเลย อันไหนเดี๋ยวบอกพี่เขา สีอันนี้มันของ บี ที เอส นะ ของ บี ที เอส อันนี้ Blackpink นี่ไง การ์ตูนมีพวงกุญแจด้วยนี่ <laughs> โอ้โห ซื้อมาใส่เลยเหรอ ไหนดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยเอาขึ้นสูงๆนี่นะครับ โอ้โห ให้เพื่อนดูหน่อย ให้เพื่อนดูหน่อย ของศิลปินอะไร นี่ ศิลปินของวง ก็ อด เซเว่น อ้าว ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว โอเค ไปต่อ
TOON STORY.